มากันว่าศัตรู หากคิดว่าเก่งหากคิดว่าแน่ มึงเลี้ยงตัวเข้ามาได้
จัดการเลย
เอา
นี่รองแม่ทัพ นี่ไง
ศึกสงครามระหว่างสองพระเอกครับท่านผู้ชม
ไอ้มึงถึงหน่อย เฮ้ยตัวนี้เก่งเว้ย เอาแล้วเอาแล้ว
นี่อย่างมึงก็ต้องเจอของจริงไอ้ใหญ่
เออ
เจ้าไปไหนมาเนี่ย ปากซี่เชียว จะบอกไปใจกับตีมา ไปบางบำรุงมาหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเรารู้อ่ะ
ไป
นี่เข้ามาเดี๋ยว
ศึกนี้
กระผมคิดว่า ไอ้แก่คนนี้ต้องเจอ
เฮ้ย
กับน้องก่อน
อย่าไปด่ามันไอ้แก
ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
สะเทือนกู
เรายังหนุ่มอยู่
ชเวผู้นามของข้าพเจ้า
ปล่อยให้คู่แข่งเขาเล่นกัน
เจ้าในนามใด
ข้านรธา
นรธา
หนึ่ง ต้องการแผ่นดินของจอมพญามาเป็นเรือนหอ ให้กับหลานชายของข้า สองสำคัญยิ่งนักต้องการหัวของเจ้าไปเป็นขันหมากเอง
สร้างความสุข บนความทุกข์ของผู้อื่น
หัวกระทะ
อยากจะได้หัวข้านะ
เฮ้ยมึงอยากได้หัวแม่ทัพกูแล้ว
ใช่
เอาหัวเพื่อนกูก่อนได้ไหม
ไม่เอาต้องการหัวเพื่อนเลยไอ้ชเวผู้
เอาหัวมึงเข้ามาแลก
ได้เลย
ไอ้ว่าให้ขอหัว หัวคนไม่ได้หัวหมู
ระวังนะพี่ สันดาน
นั่งลง
เวรกรรมอยากได้หัวพ่อแก่ ไม่เจริญแล้วมึง
เสียท่าต่อศัตรู
เจ็บใจ
ร้อง
มึงมีกูทำไม
มึงไม่ต้องร้องเป็นหน้าที่พระเอกเขา
กูแพ้กูก็นั่งร้องดิ
ไม่ต้อง
ศึกนี้ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าทุกคน กลับสู่แผ่นดินกล้าฟ้าโดยปลอดภัย
ไว้ชีวิต
แต่ถ้าหากว่าศึกนี้ มิสร้างบทเรียนให้กับพวกเจ้า ยกทัพกลับมาเป็นครั้งที่สอง คราวหน้า ข้าจะไม่ไว้ชีวิตพวกเจ้าเลยแม้แต่คนเดียว
ไป
แม่ทัพหัวภู
เวภู
ในยามนี้
ไม้ แม่มึงแดกกับตัวภู
ใช่จิ้มกับน้ำพริกพ่อมึงไง ในยามนี้กูอยู่นู่นเหรอ ปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยเพนกวินอย่างข้าพเจ้าให้ล่าเริง
จำไว้เถิดว่าเฮ้ยโอ้โหอะไรวะ เพนกวินอันน่ารักของข้า
เพนกวินที่อะไรหน้าอย่างของมอนเลย
ของก่อนจะกลับมาไล่ล่าพวกมึงจำไว้
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย กูขอพูดสักคำได้ไหม
เอาเข้ามา
ว่ายังไง
วันนี้เนี่ยกูจะขี้ที่ไหนตัวไม่เต็มชิบหาย
มึงคุยกับใครอ่ะ ทีนี้มีปัญหากับใครหรือเปล่า
ท่านพี่ยังไงต่อดีครับ
ใจเย็นๆแม่ทัพ
ตั้งกองค่ายอยู่ที่นี่ รอดูทีท่าศัตรู7 วัน ถ้ามันยกทัพกลับมานั่นหมายถึงชัยชนะเราจะได้กลับบ้านไปหาลูกหาเมีย
ไปพี่
ดูแลเวจากันเรียบร้อย
ครับผม
นรธาไม่สามารถที่จะสู้กับชเวภูได้ อะไรจะเกิดขึ้นในท้องเรื่องเสด็จสู่ต่างแดนครับท่านผู้ชมย้อนรอยถอยหลังกลับสู่พื้นแผ่นดิน ก้าวมาอีกครั้งหนึ่ง
สุรเขตของลูกพ่อ
ขอเดชะ ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดนี้กล้าหม่อมฉัน พ่ายแพ้ต่อแม่ทัพชเวภูพระเจ้าค่ะ
แพ้ชเวภู จะทำยังไงดีลูกชายชเวภู
หม่อมฉันสู้อย่างเต็มที่แล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าคิดอะไรล่ะ เมื่อฟังเอ่ย
ฟังคำฟังแล้ว ก่อนนำมาคิด ต้องใช้ดุลพินิจ แล้วช่วยกันคิด แก้ไข ถ้าคืนสู้ กันแบบนี้ เราคงไม่มี ทางรอด ต้องประจบ เสียให้มันจอด เสมือนดังหมอน กัดไม้ เรายังมีไพ่ แต้มเหลือ ในมือ ยังเหลือ อีกใบ
ท่านหมายความว่ายังไงกัน
ทรงได้โปรดพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ ด้วยบัดนี้แม่ทัพชเวภู ตั้งกองค่ายอยู่ไม่ห่างจากเมืองเราเท่าใดนัก ก็หม่อมฉันคิดว่า อีกไม่เกิน7 เพรานี้ มันคงจะบุกขยี้เป็นแน่ แต่กล้าหม่อมฉันมีความคิดว่า แม่ทัพชเวภูที่เกรงกล้าสามารถทั้งเพลงดาบเพลงทวน จิตใจห้าวฮึกในสงคราม แต่ถ้าเจออิรสตรีงามหม่อมฉันว่า ใจมันคงจะอ่อนอ่อนด้วยความงามขององค์หญิง ดังคำโบราณที่เขากล่าวเอาไว้ว่า
ว่าอย่างไร
ผูกวัวผูกควายก็ต้องใช้เชือกผูกแต่ถ้าจะผูกใจอีรสตรีต้องเป็นหญิงงามเท่านั้น
ใจและสตรีที่ไหนล่ะ ผูกใจบุรุษสิ
ผูกใจบุรุษ ฮะนี่ข้าเล่นผิดนะเนี่ย โอ้โห ไอ้หน้าเหี้ยเอ้ย เล่นดีมาตลอดเสือกพลาดซะแล้ว หม่อมฉันคิดว่าต้องเอาองค์หญิงเนี่ย
ช้าก่อน สุรเทพีลูกพ่อ นรธาพูดมาก็มีเหตุผล ครั้งนี้เราจะชนะศึกได้ ต้องใช้เจ้าคนเดียวเท่านั้น
สุรกัญญา ได้ทำเพื่อชาติบ้านเมืองแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันบ้างเถิดเพคะ
ได้ พ่อให้โอกาสลูก ไปหาชเวโฮถ้ามีโอกาสลูกก็ฆ่ามันเสีย
บ้าแล้วพี่ครับ
ค่ะท่านพ่อ พาเราไป
เจ้าของตัวไปเลยไป
ยอมเป็นองครักษ์ ให้กับแผ่นดินของจอมพญา อะไรจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมณที่กองค่าย ของแม่ทัพชเวโฮ
ชเวสี ดูความเรียบร้อยให้ดีอย่าให้ศัตรูรุกรานเข้ามาเด็ดขาด
น้องพี่ ตอนนี้ได้กี่วันแล้วเนี่ย น่าจะเข้า7 วันพอดีนะพี่ สิ้นแสงตะวันวันนี้ ถ้าศัตรูยังไม่ยกทัพมา นั่นหมายถึงชัยชนะ เราจะกลับสู่จอมพญา
อ้าวสวัสดีครับ
มีอะไรครับ
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับท่านเสรี
ซีไหน
เสรีหวังได้ทำ
เขาตายไปแล้ว เราจำกันได้
ข้าก็จำได้ ด้วยบัดนี้ข้าเปรียบเหมือนราชทูตต้องการจะมาเจรจาด้วยแม่ทัพชเวภูข้าต้องการ มาเจรจา
เจ้านามใด
ข้านรธา
รอสักครู่
ได้
มีอะไร
ท่านแม่ทัพครับมีราชทูตนามวรธาขอเข้าพบครับ
นรธาที่ต่อสู้กับข้า
ใช่ครับท่านแม่ทัพ
ตรวจอาวุธแล้วปล่อยเข้ามา
ไปดูแล
ได้ครับ
บัดนี้ข้าเข้าได้แล้วใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยว
ความปลอดโอ้โหไม่ได้เจอนานนี่
เป็นไง
วันนี้มีกำไรทองเหรอ
อ้าวกูยอมนพรัตน์เลยนะ นพรัตน์มีไม้ทองโอ้ก็ต้องมีกำไรทองเว้ย พังงาดพังงาด
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีกำไรใหม่สุด
ขอตรวจก่อนเพื่อความเรียบร้อยความปลอดภัยของหัวหน้าเรา
กูขับรถไปพารัตลงเงี้ยเลยกูไม่ได้ไปนาน
ทำไมไม่เคยไปเลย
หาทางโดดขึ้นไปเจอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ไอ้ใหญ่มีขนนกใหม่เหรอ เสียงปรบมือให้กับขนนกใหม่สักครั้งครับผม
ตบมือไหม
ไม่มีอะไรหรอก
โอ้
เดี๋ยวได้ใครขยี้คนนกกูนะ กูฟันได้แหกเดี๋ยวกูบอกไว้ก่อนนะเจ้าของคนนกมาเนี่ยเขาให้กูมา
ใครวะ
ฉลงเล็กวัยรุ่น
ก่อนที่จะพบเจ้านายเราท่านแม่ทัพขอตรวจ
กูเป็นราชทูตกูไม่มีอาวุธติดมาอยู่แล้วเนี่ยคนอะไร
เราเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยดูแลความปลอดภัย
ได้อยากตัวอะไรตัวเลย
ขอตรวจดูก่อน ว่าถ้าเกิดว่ามีวัตถุต้องสงสัย มันนี่คือเครื่องตรวจสแกน QR code
QR code
มีเซนเซอร์
เครื่องตรวจวัตถุระเบิด
มึงจะจ่ายเงินให้ใคร QR code
ฮะ
มึงสแกนให้ใคร QR code
มันอยู่ที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว
เอาตัวเลย
การตรวจอันนี้อาจจะงงกันเลย
ครับ
มันเป็นวัตถุ ตรวจจับวัตถุต้องสงสัย
ยังไง
ถ้าขนาดใหญ่เคยเดินเข้าเซเว่นไหม
ข้าประจำ
เนี่ยระบบเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ถ้าคนเข้าไปมันจะดังแบบนี้
ยังไง อ๋อ
แต่ถ้าเกิดมีวัตถุแบบนี้
ถ้าสมมติเจอเนี่ย
เอา
อันนี้
อธิบายให้ฟังหน่อยดิ
ลอง
อ๋อได้อันนี้อะไร
ถ้าเป็นวัตถุต้องสงสัยขนาดเล็ก มันจะดังแบบนี้
อ๋อแล้วก็เป็นวัตถุอันใหญ่ล่ะ
ไม่เชื่อลองดู
เอายังไง
ถ้าวัตถุต้องสงสัยขนาดใหญ่
โอ้โห นี่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
ถูกต้อง
อ่ะ
แล้วเพื่อความปลอดภัย
กูมั่นใจว่ากูไม่ธรรมดาแน่นอน มึงโดนกูแน่ บ้าเชียวเลย
มีวัตถุต้องสงสัยแต่ว่าขนาดเล็ก
ขนาดเสีย ของมึงเสีย
จะบ้าเลยนี่ 7,200 ก็จะซื้อมาเนี่ย
ใช้มาหัวหมาเนี่ยของมันเสียแล้วกูไม่เชื่อมึงนะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยอันนี้ของเล่นนี่สนุกว่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าของกูในหลอกลวงมานี่
อะไรครับ
วัตถุต้องสงสัยที่ขนาดเล็กมันจะดังเสียงแบบคุณเนี่ยขนาดแบบนี้เสียงเล็ก
เป็นได้ยังไงวะ
เฮ้ยเอาไอ้เบิร์ดเล็กนี่หว่า
ตามตัวตามตัว
ใช้ไม่ได้แล้วเครื่องเสีย
ไปยืนรวมกันไปยืนรวมกัน
รู้จักโอ่งราชบุรีไหม
ไอ้เนี่ยของจริง เคยแล้วเคยแล้วมันหนักมาก เดี๋ยวดู ว้าวโอ้ย
กูไม่เชื่อหรอก
มึงจะไม่ได้หรอก เออ
มึงนี่เล็กกว่าเพื่อนเชื่อกูดิ โอ้ย
ไอ้ของมึงซ่อนลูกเหรอเนี่ย
ไม่ธรรมดาเว้ยครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย
ถ้ามึงใหญ่จริงนะ อีแป้งดีกับมึงแล้ว
ได้คือใครวะใครวะ
ไม่รู้อีแป้งบอกนิดเดียว เมียมัน
เอาละ
โอ้ยวันนี้เจ๊มา เจ๊มา
ตัวบ้าตัวบ้า
เลิกกันแล้ว
โอ้ย
อะไรอะไรอะไร คนพวกมึงปวดขนมคองแขงกูรู้ นี่หัวหน้ากูมา
มันจะมีใครเหนือไอ้ป๊อปวะ
หัวหน้ากูอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหาว่าเราเป็นของไม่ดี
ตรวจเลยให้เขารู้กันไป
ไอ้ก๊อฟมันเล็กจัดไม่เจอหรือเปล่า
เฮ้ย เครื่องเสียเปล่า
สัญญาณจับไม่เจอมันขึ้นภาษา มันขึ้นภาษาอังกฤษว่า sorry ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก
ฮะ ไม่ได้โทรหาใคร
จับไม่ได้
กูว่ามันน่าจะไม่ตรวจของเหลวมั้ง
ตรวจมึงด้วย
ของเหลวเหรอ
มันเสียว่าตรวจมึงด้วย ตรวจเลย
เครื่องเสียแล้ว
ตรวจมึงก่อน
เฮ้ย ก็ใช้ได้นี่
เมียกูถึงนี้อยู่ทุกวันนี้ เอาไปเอามาได้
ข้าพเจ้านรธา ขอคาราเต้
คารวะ
คารวะท่านแม่ทัพชเวภู ด้วยบัดนี้ ข้าเป็นราชทูตต้องการจะมาเจรจาสงบศึกด้วยท่าน ท่านเห็นหรือไม่ว่า ตั้งแต่หน้ากองค่ายสู่มือของข้านั้น ทั้งซ้ายทั้งขวา ธงทิวปลิวสวัยราษฎรของข้า สรรเสริญท่านเสียงดังกังวานชเวภูไอ้เลอะเทอะชเวภูไอ้เลอะเทอะ หมายความว่าเขารักท่านมากเขาจึงสรรเสริญท่าน
แล้วมีอะไร
ด้วยบัดนี้องค์หญิงสุรเทพินต้องการจะมาเจรจาด้วยท่านแม่ทัพชเวภูจะให้เข้าได้หรือไม่
เจ้าบอกว่า นายของเจ้า
ถูกต้อง องค์หญิงสุรเทพิน
จะมาพบข้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เจ้าเห็นควรประการใด
พี่ชาย ด้วยการนี้ถ้าหากทุกสิ่งทุกอย่าง จบได้โดยง่าย โดยที่ไม่ต้องมีใครล้มตายก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับพี่
อยากให้พี่พิจารณาและไตร่ตรองให้ดีก่อนนะ แต่คำสั่งผมเหนือหัว เจ้าจำได้นะ
ท่านเอกหาสุราดี
อ๋อ
เขาห้าม อย่ามีข้อนี้เด็ดขาดอีราชสตรีกระหม่อมคิดว่าอาจจะมีภัยตามหลังนะพระเจ้าค่ะ
หรือว่าท่านเกรงกริ่งด้วยอีรสตรีอย่างนั้นเด้อ
เก่ง
ไม่กล้าพบ อายเขานะ
เอาล่ะ เมื่อนายเจ้าต้องการพบข้า พานางมา
ได้รอสักข้าง องค์หญิงสุรเทพินเสด็จได้แล้วพระเจ้าค่ะ
ให้นามเป็นไง นางสนม รอสักครู่ ขอเชิญองค์หญิง ก่อนที่จะเข้าพบท่านแม่ทัพขอตรวจความเรียบร้อยครับ
เชิญฟ้าหญิงเพคะ
ขออภัยด้วยผมฉันรู้ว่าผู้หญิงไม่มีแต่ว่าเป็นหน้าที่ของผมครับ เชิญองค์หญิง เชิญ
เดี๋ยว
ฉันไม่จำเป็นต้องตรวจ ฉันเป็นผู้หญิง
ผมเข้าใจว่าผู้หญิง
ฉันไม่สามารถพกเล่มเข็มอันเข้ามาได้
ผมรู้ว่าผู้หญิงไม่มีแต่ว่าผมเป็นหน้าที่ของผมครับผมต้องทำตามธุระของผม
เรื่องมาก ตรวจก็ตรวจ
หญิง
โอ้ยโอ้ยเกลมึงพลาดของหลังเลยเหรอ อุ้ยเกลมึงมัดของหลังได้เลยเหรอวะ
ไอสัตว์เลยจะรอดอยู่แล้วเชียว ไอ้เหี้ยนี่เขาสึกรอบคอบ แล้วกูเอาไปไขว้ข้างหลังไว้ด้วย
ขอตัว
ไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไร
แต่ไม่ต้องกลัวหรอก
ทำไมครับ
ถึงแม้ฉันจะพกมา ก็ไว้ได้แค่เดียว พอแล้วมาแม่งหน่อย หน้าตาคนส้นตีน
ข้าสุรเทพิน ขอคารวะ ต่อแม่ทัพชเวภูผู้ยิ่งใหญ่ บัดเดี๋ยวนี้ กล้าวฟ้าทุกคน ยอมสยบต่อท่านแล้ว ได้โปรดเมตตาเมืองก้าวฟ้าด้วยเถิด
แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดอีก
ท่านพูดเช่นนี้ หมายความว่าท่านยังเกลียดและชิงชังเราอยู่ ดาบข้า